จู่ๆประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาประกาศกร้าวผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเอง Truth Social ว่าข้าพเจ้าเพิ่งสั่งให้กองทัพอเมริกัน จัดการเรือลำหนึ่งในทะเลแคริบเบียนไปสดๆร้อนๆเลย ไม่ใช่เรือธรรมดานะแก ทรัมป์บอกว่านี่คือเรือของแก๊ง Tren de Aragua แก๊งสุดโหดจากเวเนซุเอลา ที่ขนยาเสพติดมาเต็มลำเรือ แถมยังบอกด้วยว่าแก๊งเนี่ยเป็นลูกน้องใน control ของประธานาธิบดีมาดูโรอีกต่างหาก ทรัมป์บอกว่าปฏิบัติการสอยกลางทะเลครั้งนี้ทำให้ผู้ก่อการร้ายยาเสพติดตายไป สิบเอ็ด ศพ โดยทหารอเมริกันปลอดภัยไร้รอยขีดข่วน พร้อมกันนั้นแกก็โพสต์คลิปขาวดำสั้นๆ เป็นภาพเรือเล็กๆกำลังวิ่งอยู่ดีๆ แล้วก็บูม กลายเป็นโกโก้ครันช์กลางทะเลไปเลย ส่วนทางฝั่งเวเนซุเอลา ประธานาธิบดีมาดูโรก็ไม่ได้ตอบโต้เรื่องเรือระเบิดตรงๆ แต่ก็ออกมาเดินสายพบปะประชาชน บอกว่าจักรวรรดินิยมกำลังคุกคามเรา สุดท้ายแล้วรายละเอียดสำคัญสำคัญๆก็ยังคลุมเครืออยู่ในหมอกควัน มันคือการส่งสารเตือนพวกค้ายา หรือเป็นแค่การตลาดทางการเมืองสุดแข็งแรงแน่ แกคิดว่าไง